โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดบทหนึ่งที่ผมไปหาเจอมันเป็นโหมดแนวสยองขวัญแนวหนีเออหนีพวกสัตว์ประหลาดแต่ท่านผู้ชมแต่เปลี่ยนจากสัตว์ประหลาดกลายเป็นเออไอพวกสิ่งมีชีวิตในการ์ตูนเรื่องสปอนบ๊อบอะท่านผู้ชม คุณเห็นไอพวกนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าต้องหนีอะไรอ่ะ <laughs> มันเออมันออกแนวเหมือนเอออะไรวะเก้าสิบเก้าคืนในป่านะท่านผู้ชมมันออกแนวเดียวกันเป๊ะเลยอะเป๊ะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะยังไม่เคยเล่นนะแค่พูดไว้ก่อนนะ โอเคไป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 ลองดูกันไป โอ้ โหไอโอ้ระบบ ไอ้ระบบเกมแม่งเหมือนกันเลย เฮ้ย แม่งเอ้ยจากเปลี่ยนจากต้นไม้กลายเป็นจับแมงกะพรุน โอ้เกมอืมโอเคอ่ะอ่ะได้แล้วหนึ่งตัว เอายังไง ยังไงอะ เปลี่ยนจากไม้กลายเป็นเยลลี่ โอ้ระบบเกม โอ้อะเติมเชื้อเพลิงก่อนเลยเติมเชื้อเพลิงก่อนโอ้ แม่งระบบเกมไม่คล้ายๆกันเลยแดกได้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค จากตัดต้นไม้กลายเป็นมาต้องเกี่ยว แมงกะพรุนแล้วเก็บเยลลี่ไปใส่กองไฟ โอเค อะไรวะเนี่ย โอเค <laughs> นี่กูต้องช่วยอะไรเนี่ยโอ้ ช่วยไอ้ตัวไอ้ตัวปูใช่ไหมอ๋ออะไรเงี้ยโอเคโอเค นี่กูรับบทมาเป็นตัวอะไรเนี่ย แล้วใครสั่งใครสอนให้เอาระบบล็อกมาอยู่ในปุ่ม ปุ่มวิ่งวะเนี่ย ไอ้เออเกม เกมไปก็เงียบเงียบเงียบแล้วเกิดแล้วกูต้องแพร่มอะไรเนี่ย โอ้ยโอเคไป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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงจะเอาระบบล็อกหน้าจอมาอยู่กับปุ่มวิ่งทำหัวดออะไรเนี่ย แล้วกูก็สรรหาไม่เจอเนาะ มืดแล้วมืดแล้ว ตัวอะไรจะมาวิ่งไล่กูเนี่ย อ้าวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้ปลาหมี ปลาหมี ไอ้ตีไม่ได้ ไอ้ปลาหมี ไอ้สถาทำจริงๆเนี่ยเกม แตงโมแดกแตงโมทั้งหน่อย ไม่เข้าใจตรงที่มึงจะเอาปุ่มล็อกหน้าจอมาไว้ในปุ่มเดียวกับปุ่มวิ่งทำไมเนี่ยนะ โอเค ได้เหรียญได้เหรียญตาเลย สำรวจบ้านเนี่ยสำรวจบ้านก่อน อาหาร ของ อันนี้คือเศษเหล็กสินะ อะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้คือถ่านใช่ไหม แม่ง โอ้โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย แม่งกระพุนมีพิษ โอ้ยกูจะตายด้วยวะ กูจะตาย กูจะกลายเป็น ก่อนกินก่อนเฮ้ยแดกก่อนแดกก่อนโอ้อาหารเยอะอาหารเยอะแดกก่อนแดกก่อน โอเค กล่องเปิดกล่องก่อน โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ตัวอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ตัวอะไรเยอะแยะบ้า โอ้ยมึงจะมาวิ่งไล่กูทำไมเนี่ย กูจะตายโอ้กูเพิ่งอยู่วันที่สองกูจะตายแล้วอะไรมันเยอะแยะโอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย ว่าดอ โอเคถ้าผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะถ้าเกิดคลิปนี้มันสั้นไปต้องขออภัยโดยพอดีว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปดองไม่สิคลิปนี้จะน่าจะเป็นวันนี้เนี่ยแหละ โอเคโอเคถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะโอเคบาย